แจ้งปิดบริการเบอร์มือถือไปแล้ว แล้วก็จ่ายชำระค่าบริการไปแล้วที่หน้าช็อปทำไมสิ้นเดือนเรายังมีค่าบริการติดมาอีกหนึ่งใบ อยากรู้ไหมครับ อยากรู้กดติดตามผมไว้นะครับ อ่ะมาฟัง ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปขอแจ้งปิดเบอร์นะครับ ทางช็อปเขาก็จะให้เราชำระค่าบริการรายเดือนเดือนนั้นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะปิดเบอร์ให้ ทีนี้เซลล์นะครับที่อยู่หน้าช็อปเนี่ยปกติเขาก็จะไม่บอกเราว่า เดี๋ยวจะมีบิลอีกบิลหนึ่งตามไปที่บ้านนะเป็น prorate ก็คือรายเดือนที่ยังไม่ครบเดือน ซึ่งเขาจะต้องคิดนะครับ อาจจะเป็นที่น้องไม่เข้าใจหรือไม่ทราบก็ได้ หรือจงใจที่จะไม่บอกเพราะกลัวโดนด่าหน้าช็อปอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ขอบอกตรงนี้นะครับว่า การที่เราปิดเบอร์แล้ว และยังต้องมีบิลอีกใบหนึ่งตามไปที่บ้านนั่นคือ prorate นะครับ ที่เราไปแจ้งระงับค่าบริการแล้วมันยังไม่สิ้นเดือนนะครับ เข้าใจตามนี้นะ โอเคนะครับ